จำนวนได้
แม่นแม่นยันยันว่าเอาลงแบบนี้เลย
อ่ะแนวนี้แหละ
เนาะอ๊บเอ้ย
อ่ะไม่
หนึ่งสองครับ อ่า ปันยัง
ต่อสายไฟมาไว้
ทีนี้เดี๋ยวชินิ่งพี่ นี่นิ่งตามขอประตูพี่ อ่ะโถ พี่น้อง หมุนเอ็ดเละบาทนี่ โอ้ยเนาะ
หมุนอุยปุย
อ่าเผลอแป๊บเดียวนึงเจ้าไปให้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่
โดยสบายดีให้เพิ่นมาถูกห้องเนาะพี่น้องมันร้อน
โดยเนาะ ให้เพิ่นมาทุบห้องป๊าดโถ เครียดเครียดยามกลางคืนแล้วมันฮ้อนบ่
มันมัน เมื่อคืนนี่ก็จนนอนอยากได้จนสิบเอ็ด
เอ
สิบสองโมงเนาะมันร้อน
อ เบิ่งนี่เนาะเจาะกึ่งปืงกลางป้างบาดนี่
ก็บ่เปิดพัดลมนะ
คักปานยัง ลมเย็นไปถ้วยบาด
บ่ต้องใส่ก็ได้แล้วแหละต้องลมเถิดว่า
<laughs> เบิ่งเบิ่งเนาะเดี๋ยวเข้ามาชอบมือห้องก่อนพี่น้องเอ้ย
ลมเข้าแล้วติ
โอ้โธ่เนาะ บ่ต้าไปเวียกเข้าเดียวนึง กลับมาสามี สั่งประเทศมูลปุ้ย
ห้องก็เบิ่งลูกซะแม่นะเพิ่นบ่เก็บเอาแพรปกไว้
โอ้ โอ้โธ่
ยันขี้ฝุ่นถมหัวเพิ่น บ่อยู่บ่นอนก็มื้ออื่นไผจึงสิเก็บเอา
ใส่ซองลมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้ป้ากับ ลุงเพิ่น มาใส่ซองลมให้พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ อ่ามื้ออื่นนี่ งานมื้ออื่นนี่งานเข้าแม่ปุ้งแล้วมื้ออื่นนี่
หือ
ได้ชักเครื่อง
ซักเครื่องบ่อยู่บ่นอนนำหาแหละ
<laughs> อ่ามูลปุ้ย ว่าใส่
เพราะว่าผิดพลาดตั้งแต่เฮ็ดห้องแต่ครั้งแต่แรกพู้นเนาะบ่ได้คิดว่าสิใส่อันนี้เลยบ่ได้จงช่องมันไว้
โดยแบบว่าเราบ่ได้อันว่าจงช่องลมเนาะ
แม่น บัดนี้มาเจาะเอานำหลังมันก็หมุนแล้วเว้าของคนอยู่อะ
อันนี้กับมันมันมันเจาะไปถือคานติเนาะ แต่ถือถือคานนี่ฮะ
ถูกหั้นแหล้ว ถูกหั้นแหล้ว
โอ้เจาะแข็งพอโทเลยเฉยนี่
อ้าวเผื่ออ้ายว่าสิเจาะได้
อ่า
ตัดเหล็กนำบ่
ยาก
พอดีก็โตคานมันหั้นแหละ
โอ้ยากได้สำคัญนี่ เออเดี๋ยวเรามันไล่ เราบ่ได้อันสังเกตแต่ที่แรกคือว่าเราบ่ได้หมายไว้นะเนาะว่าเออบนนี้บนคาน
ก็เห็นอยู่เป็นคูคานมา
สูงลายถือนะเพดาน
เจาะสูงพยานถือเพดาน
อื ม
เอาลงต่ำพยานติมันต่ำหดกันเลยเจาะ
อืมอืมอืม
ทางเทิงหัวยังกระเต็กนะคานจะจะเจาะซ้ำตัวนั้นก็
อ๋อ
ก็เลยเอาข้างนี้แล้ววะ
นี่แหละเนาะ อ่ารุ่นรุ่นยังก็รุ่นฮัตตาลีบ่ล่ะนะ
ฮาตาลิบ่
ฮัตตาลีพี่น้องเอ้ย
ฮาตาลิ
อ่าบ่จิตเพิ่นว่าอ่าดีกว่าบ่ใช้อยู่เพิ่นว่า
มันระบายอากาศออกอยู่ติ
อ่าบัดยามเปิดมันก็อ่าโล่งๆหน่อยจักหน่อย เพิ่นอ่าอันใดเพิ่นให้เอาปูนมาจิกพร้อมบ่
บัดเพิ่นอันติดอันนี้แล้วก็เอาปูนมาโบกโตที่มันอัน
อ๋อติดตั้งแล้วก่อน โดยโดย
ตัวที่มันแตกไป กายขอบเขตที่เราให้แตกหั้นแหละเนาะ
เอาจิกบาดนี่
ทางในอะแตกหลาย
เอาอ่านี่ไปก่อนเนาะ มีเพื่อนอ่าเจ้าของจะก่อนยังติดแอร์
จักปีใดแล้วติ
เดือนใหม่ก็จะติดแอร์บ่
แม่นแม่นจะได้เพื่อนใหม่ก่อน
ได้เรือนใหม่ก่อน
นี่ อยู่ไปอ่ะ เพราะมันเย็นนี่แหละ อ่ะมาอ่ะจับ
อยู่นำพ่อนำแม่เนาะเว้าก็
กล้องให้แน่เนาะพี่น้อง
เฮ็ดไปส่ำนี้ก่อน
เดี๋ยวจะไปอ่า เอาปูนปูนนี่ลายแท้บ่
โดย เอ้าก็น้อยเดียวเท่าแต่มาโบกบ่มันเป็นช่องว่างอะนะมื้อนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวเนาะชายเขาก็มีอยู่
แม่นเดี๋ยวเอาปูนแต่นำ
จังใดก็ อ่ากราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง
อันนั้นมา
เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องเบาต้าเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือว่าอะไรเนาะก็จังใดก็ขอบมุกขอบใจทางอ้ายท็อปมี่เพิ่น ที่เพิ่นซื้ออ่า
เอาบ่ได้แม่นเงินบ่ตาบ่ซะ
อะไรอ่า บ่แล้วอ้ายเพิ่นได้ช่วยนี่เนาะอ้ายท็อปมี่เพิ่นซื้อให้
อ้าวบ่ <laughs> โอ้
อ่าผู้ที่ว่าให้บอต้าขึ้นไปเฮือนน้องนุ่งหั่นเด้ อ่าเพิ่นก็เลย
โดย
อ่าเพิ่นช่วยซื้อพัดลมอ่าให้น้องนุ่งเนาะอ่าเพิ่นก็
ก็เลยซื้อสองอัน
จังใด แม่นเพิ่นก็เลยอ่าช่วย
ตัว ส่องลมให้เราเลย
ตัวนี้มาเนาะ เพิ่นว่ากระบะมาแล้วเห็นจมมาฮ้อน <laughs> ฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็อบเอาในจักหน่อย
แม่นหั้นเด้ มันบ่มีบ่อนระบายอากาศ
เดี๋ยวไปเอาปูนออกมาก่อน อ่า
หึปูนน่ะ อยู่ในอันเหล้าหั้นแหละ
เออ
ปูนอันบ่แม่นเรือตอนเทอันทางหน้าเรือนน่ะบ่
หรือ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 ว่าสิเอาถ้วยมาตักเอาบ่
มันหลายแท้
ก็ ยันว่ายันว่าเอาโบราณสินะแล้วเอาถ้วยมาตักมาโลดก็ได้
โอ้ยยออกมาแล้วก็เอามาก้อยใส่ขู่เอาฮะ อือ ได้ขู่ดำหาเอาเลย
ได้เดี๋ยวเออเอาออกไว้นี่แล้วเดี๋ยวก็มาตักไกวๆเอาเลย
อืม นึกว่าปูนหมดซะดอกแม่นแต่ตอนเทอันทางหน้าเด้มันยังอยู่ครึ่งหนึ่งเนาะ
ซื้อมาเมื่อนนี่แหละ
ก็มือเทอันเดินทางหน้าแหละ
แม่
เด้นี่ก้อยใส่ขู่นั่นเลย นี่เอาถ้วยปุงปุยนี่ตัก
ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน เพิ่นจังก้อยเนาะแขนแล้วซำใด
อืม
มันก็บ่หลายปานใด จังได๋สิเข้าห้องน้ำบ่
ไปสิไปเข้าห้องน้ำอยู่
คือเห็นอ่า อุ้มท้องอลุยพุดอลุยพี่อยู่เนาะ
<laughs> ลูบตีนแล้วก็ลูบเนาะพี่น้อง
ยั่วยั่วยั่วให้มันนอนบ่
เข้าใจคนท้องอยู่เป็นหยังคือมักลูบท้องวะบ่ลูบได้บางทีก็ลูบตีนก็บอกว่า
ยั่วยั่วให้มันนอน
ย่างผ่านไปนี่ยันตำนั้นตำนี้แล้วก็เอามือบังไว้
เอาโอ้อันนี้นะเฮาอวยใช้ทั้งข้างสิบ่เนี่ย ไอ้อันนี้ บ่บ่บ่แม่นชาติขวบลงบ่
เยอะลงแล้ว จำนวนแล้วนี่
แม่นแม่นยันยันว่าเอาลงแบบนี้ได้
แล้วนี่แหละ
เนาะอ๊บเอ้ย
อ่ะไม่
โอเค
สวิตก็ลืมว่ะ
มัน
ลืมเพื่อนพ่อสปิ
จังไดแบบมันมันบ่มีฮูบ่หรือว่าต้องได้ซีใหม่บ่
มีอยู่ ตวิทมีบอนั่น
ตัวบิดมันบ่ดีเนาะ
ลุย
จักสิจั่งใดเนาะ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิเข้าเบิ่งน้ำเหล้าให้ก่อน น้ำเหล้าบัดมีแต่ตัวบิดเปใหญ่ๆนะ เบิ่งก่อน เบิ่งตัวบิดให้เพิ่นก่อน
เปิดไฟหนาเฮือนเปิดทางในมันนอน
สายสายสายไฟนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่าเฮาต้องได้นิ่งมันนี่รถได้เนาะ
ถึงบ่ ปลั๊กไฟ
บ่แล้วเฮาอ่าสิอัน
เน็บเอาเอา
อ่า เกี่ยวไปฮะ
จับจับมาอันนั้น
เออ แล้วเฮาสิแล่นอ่าเองก็ได้ดอกอันนี้นะอ่าไฟนี่เฮาสิ
จับสายไฟมา
ตัดไปหัด เอาหัด ได้อยู่
ปลาผูกผูกเท่าแล้วไม่ได้เอาอันนั้นมาได้ขู่ดำอยู่ในบ่อนกับอัน ปูนอะไรเอาลงแหละ
อืมมีมีมีอยู่ ผู้ดำ อ่าเนาะพี่น้องเนาะจมไว้ใช้มื้อนั้นมื้อนี้อยู่
ฮ้อนแล้วเด้ข้าวมาเอ็ดเลย
นี่มันเข้าอากาศร้อนได้นี่วะ
เปิดพัดลมกาอากาศมันวนเวียนอยู่แต่ในห้องกับบ่เย็นก็ได้
กะ บัดอ่ามันช่องลมบ่มีเนาะพี่น้องเนาะบัดทั้งพื้นบัดบ่ต้าก็ใส่อันว่ากันแมงไม้กัน อิหยังแล่นเข้านะพี่น้องเอ้ย บัดบ่ได้มีช่องลมเลยบาดของบ่ต้าเลยแบบ ร้อนแฮง หึ
มีแต่ปูนแดงบ่
มีทออันนั้นแหละ
มีแต่ปูนแดงค่ะแหละ
ไก่ดิ ปูนแดงเลย
ปูนตัวนี้มันไว้เทบ่
อ่ามัน ปูนมันชื่อมานี่เป็นปูนแดง ปูนปูนแดงปูนเขียวก็ได้นะพอมันอันเข้านี่ก็ได้ละ
เสียบลงมือ
ไปปักไฟมาเบิ่งฉันเนาะ วุ่นแล้วแล้วบาดนี้
ย่างเอาไว้
มา โอเค อ่ะ ไป หนึ่งสองครับ อ่า เอาฟันยัง
เดี๋ยวบ่ตาต่อสายไฟมาบัด
ทีแล้วเดี๋ยวชินิ่งพี่ นี่นิ่งตามขอประตูพี่ เฮ้ใส่นี่ มาเลย
ก็ต้องได้ซื้ออันนั้นใหม่แต่ว่าตัวนี้ไว้สากโทรศัพท์อยู่
โอ้เดี๋ยวมันคนมันต้องได้ซื้อได้ ซื้อบ่ได้ อันนี้จึบจึบโอเคโอ้ยเรียบร้อย ผักบนยังบ่ได้
เพิ่นมาโบกปูนนี่ก็เพราะมันแตกออกลาย
เพราะว่ามันถือคานเลยเนาะ
ก็โตคานเลยและไอตัดเหล็กออก
คานเลย
เปิดเราสิเจาะได้กูมันมันง่ายมันถึกคานเลย
ถือคานเลยเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวค่อยสิออกไปเบิ่งข้างนอกก่อนเด้อ
มันเป็นอะไรนะ หอยตรงเต็ง
อ่า ออกไปเบิ่งข้างนอกก่อน มันมันเงืองอยู่บ่ ตุ๊บ เออพี่เห็นไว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 
เย็นอยู่ทางนอกเลยที่ของมันออกมาพี่บอก
เอาเนี่ยมันดูดออกมาเด้มันดูดอายข้างในออกมา จำคือพัดลมแหละ อ่าลบอ่าความเย็นไปนะ หมอนี่นี่ความมันเย็นถอยหลังเพราะว่าดูดเอาอากาศเด้
อหย่างนั้น
โอ้ย โอ้ยเนาะ คือมันมีแฮงทีเด้ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยคือกล้องกันฝนพี่น้อง
กันน้ำสาดเขา
อ่ากันน้ำสาดกันน้ำฝนแต่ว่า เวลาอัน อันนี้กันยุงพร้อม อ่าเพราะ
กันเขาไปไหนดิ
บ่อ่าบ่เฮายาเปิดแล้วมันก็งับเข้าได้แล้วนะ
อ๋อ
อ่ามันมันก็ปิด อ่าไปไปไปถอดเบิ่งอ่าไปถอดเบิ่งเนาะ อันนี้เห็นป่ะ
จ้ะ
อ่า บ่อ้าแบบนี้เนาะ ปิดเรียบร้อยอ่าถือว่ายุงกับบ่เข้า
อ๋อ
แต่ว่าทำมาตัวราคาถูกนะมันมันสิไข่ไปเลยเด้
คิดง่อยว่าคนน้อยสิออกมาเลยสิพานอนห้องแท้ๆว่ายังบ่ได้อัน นั่นส่องลมเพิ่นซ้ำ
แต่ก็ถามว่ามันเย็นบ่มันก็บ่ถึงขั้นว่าเย็นดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันสิเฮ็ดให้ห้องเราน่ะ อ่าหายใจสะดวกขึ้นแน่สินะมันก็สิ รู้รู้สึกดีขึ้น อ่าปัดปัดนี่ อ่า
เดี๋ยวทำไมสิเอาไปสักนะแล้ว
แล้วมือตบๆลูบๆๆออกก่อนแล้วนี่นะมันก็ออกอยู่
คนเอามือ หมอมันยังแดดแห้งอยู่นี่ค่ะบ่ายสองเองแห้งไวอยู่ดอก
โอ้ ยเนาะเอา
ผักอยู่บางๆ ลุงทำไมได้ซะ โอ้ยตาเอ๋ยังอยู่
อืมเอาไว้ตอนอยู่
เอาแนวปกไว้ที่คุณ
<laughs> เอ้ายุงโอ้ย ยุง ยุงก็พอยุงบาดนี้เอ้าเนาะ อ่ะ
ย่านอันย่านมาอะไรย่าน
จับก่อนเดี๋ยวคอยสิปลดปลั๊กเสียบลงมา และเดี๋ยว
เตรียมเคลียร์ห้องให้ไอ้ระบบแล้วก่อนจะสิเคลียร์ห้องดอก
เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยก่อน มีแต่ว่ายังได้ค่าชุมค่าช่างอ่า
อืม
เพิ่นเว้าแล้วบ่
เพิ่นยังบ่ได้เว้าเพิ่นว่าแล้วแต่น้องสายไปบอกดอกถามให้เพิ่นจบดีว่าเอาทางเบิ่งให้เนาะ
อ๋อ อ่าแม่นแม่นแม่น ถามเพิ่นเนาะ
อืม
โอ้ยมันก็บ่ได้แม่นสิว่าง่ายปานใดนะก็
บ่ได้ง่าย
เจาะค่ามือค่าหยัง
ญี่ปุ่นเขาตาไปสมัครเจ้าเถื่อญี่ปุ่นเขาปากเขาดังเพิ่นพอดีเซิงหน้า
<laughs> กับอีกอย่างก็ เพิ่นก็เป็นช่างได้พี่น้องเนาะ
อันนี้ก็เพิ่นสละงาน
สร้างเฮือนได้
สละงานจากเฮือนพระเจ้ามาติดให้ก่อนว่าเพราะว่าเพื่อแล้วเฮือนพระเจ้ายันน้องถาโดนว่าเขาไปหามาแต่สองสามมื้อพุ่นเด้
เออ ยังโบกยังเรียบร้อยก็จุ่มน้ำมาเช็ดบาดนี้
ยังบ่ได้เก็บงานให้เขาซับ
โอ้คักแล้วว่าเดี๋ยวพี่น้องไปถือใจพอใจแล้ว
แม่
อ่า
บ่จมแล้วอะนะ
ผู้ชมถึงเย็นบ่เย็นก็ยังนะได้ใช่แหละเนาะ
แม่นอย่างน้อยก็มีบ่อนระบายอากาศ
เอ
นี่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 ไขห้องเห็นบ่มาเลย
้ย
บินวึงๆอยู่นี่
ใช่ ยงนะเออแรงจัดการมาเลยไปแรงมา
เรื่องของซอด คือจัดการ
เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเอ้ยราคามีโตหกร้อยห้าร้อยแล้วก็น้ำห่านเพิ่นนะมีมีมีถือชุดแม่นห้าร้อยพี่น้องก็เลยเอาตัวเจ็ดร้อยเนาะมันมีขอบอย่างใส่เลยแต่ว่าอ่าแต่คือในกรณีเขาเจาะห้องไว้รถนะก็ดีที่นะเจาะและตั้งกันว่าวงกบใหม่นะ
แม่นตอนที่เราอันก่อห้องนั่นน่ะ
อ่า แม่น
ตั้งวงกบไปเลย
มันสิเนียบกลัวเพิ่นนะแต่ว่านี่ก็ไว้พักแล้วเนาะคือว่าตาว่าและแต่จังใดก็ขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายท็อปมี่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
นางกวักบ่ตาสะเมว่าอีหยังอันนี้นะ
โอ้ยอันนี้ก็เพิ่นให้มาได้นี่นะ
เอาหวยประตู
อ่าตอนนั้นแม่ยังเนาะเพิ่นมา เอฟ ซี จากฝั่งไทยเพิ่นได้เพิ่นให้ผู้ละอันละอันอ่าเบาแสนเบาจิตแต่ว่าทีมงานได้เบิดนี่ฮะเพิ่นว่าจังได๋นางกวักเนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าว่าบูชาทั้งอกทั้งหัวดอกมาห้อยไว้เฮือนไว้ชานชื่อเพิ่นว่าบ่จัก
เพิ่นเป็นของที่ระลึก
<laughs> เพิ่นให้แล้วก็เอาถือว่าแนวดีแหละเนาะอ่าโตฮ้อนแล้วไปเนาะ
เพิ่นยังไปเอาปูนมาอัน
อืมเพิ่นแปลปูนเลยบ่บัดปูนนี่ได้จ้ะเปิดอ๋อมัน
ปูนน่ะมันแข็งบ่มันเป็นอะไรปูนแดงเพิ่นไว้เทบ่
มัน ปูนแดงนะมันมันแข็งไว้เลยมันแข็งไว้แล้วยันยันแบบว่ามันมันจังไดมันเฮ็ดแต่มันปัดมันฉาบมันยังบ่ทันแล้วมันยันแข็งก่อนสินะ
บ่ละเอียดบ่ จักแล้วแต่ช่างเพิ่นเนาะเพิ่นว่าอยากได้ปูนเขียวละเอียดเพิ่นก็บ่เอาให้
<laughs> อันนี้ เนาะก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ
เออหน่อยเดียวเท่าแต่อันนั้นซื่อๆ
เออชำปูนแข็งนี่เขายันเอาน้ำบ่ทันแม่นบ่
โร่ไม่ทันแล้วมันแข็งแข็งไหว
อื
อืม
ปูนนั้นมันเท่
มแห้งไว
ปูนปูนเทพื้น
เทพื้นอ่ะโอเคซะเนาะจังใดทางบ่ตาเองก็คือสิได้จบคลิปก่อนเด้อเนาะก็อ่าขอบมกขอบใจทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเนาะอ่าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแต่ก็ขอให้เพิ่นเนาะสมหวังในอ่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยสาธุเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องอ่าเนาะก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเอ้าแม่ปุ้งเฮาอ่าโดยสบายดีจังได๋ถึกใจแล้วบ่บาดนี้
โดย สบายดี พอใจแล้วขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆ
ถึกใจแล้วอ้าว <laughs> โดยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยพุ่นละบัดแล้วพุ่นละสิเปิดอ้างอยู่ <laughs>